ตื่นเต้นครับก็เพราะว่าเป็นวันแรกที่ได้เจอกับแฟนคลับเฮาเขาพ้อเฮาในทีวีเนาะเขากำลังได้มาปะเฮาตัวแต้ๆตัวเป็นๆวันเปิดตัววันนี้ก็ตื่นเต้นครับ
เขาจะให้ผม วอร์มเบาๆ วอร์มให้เสียงมันเชื่อมกันอะไรเงี้ยมันจะได้คงที่มันจะได้แบบ stable ครับโฟกัสเรื่องการร้องก่อนให้มันคงที่ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมันคงที่แล้วมันคุมได้ง่ายแล้วอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดใส่อารมณ์เข้าไปเพิ่มมันจะง่ายขึ้นครับ
ดีบ้างเป็นยังไงบ้างหลังจากทราบคะแนนไปแล้ว
ตอนนี้ยังสั่นๆอยู่เลยครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่โหวตให้เนาะนะครับผมแล้วก็
เออ
คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าไม่ว่าคะแนนจะออกมาเป็นไง ก็จะเต็มที่อยู่แล้วกับโชว์วันที่ 4 นี้นะครับก็
โอเค
ใครที่รู้สึกว่าใครที่ยังไม่ได้โหวตใครที่ลืมโหวตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ฝากโหวตด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่โหวตให้ด้วยเนาะนะครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นอ่ะทางนี้ทำไม
ตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ อยู่ที่ตัวเราเองที่จะเอาไปใช้ให้มันเชื่อมกันยังไงอย่างเงี้ยครับ วันที่ 4 นี้นะครับมันเป็นวันแรกเลยเนาะสำหรับพวกเราทั้ง 8 คนในการร้องเพลงเพื่อดาวดวงนั้นให้ทุกคนได้ฟังโชว์ของเราทั้ง 8 คนไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะว่า 8 คน 8 สไตล์เลยสำหรับพวกเรานะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยครับ
คนที่มึนตลอดเลยเวลาคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่สาลี่เป็นคนที่ เวลาผ่านไปแล้วเขาจะ ทำให้ผม joy ตลอดเลยเขาจะพยายามทำให้ผมกล้าที่จะทำอะไร พี่สาลี่เก่งมากนะ
ผมได้ท่อนต้องเหนื่อยแค่ไหน ความหมายของท่อนนี้คือ ไม่ว่าเราจะผ่านสุขผ่านทุกข์อะไรกันมา ปลายทางมันจะเป็นยังไง เรารู้อยู่แล้วว่าถึงมันจะผ่านอะไรมา เราก็แค่พยายามกับมัน เราแค่สู้กับมัน
คุณผู้ชมต้องซ้อมหนักกันต่อนะคะ เพื่อลุยต่อในโจทย์เพลงยุคคาสเซ็ตนั่นเองนะคะ ที่บ้านเดอะสตาร์เคฟเอวา
ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งได้ไป 18.56% นั่นก็คือ ชินจัง เอาล่ะ
มาครับโอ้โห
ของ
เรา
ของผมก็เป็นอาทิตย์นี้เป็นอันดับหนึ่งครับ
กอดอกสักนิดนึง
<laughs> ก็ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งโหวตเยอะยิ่งต้องตั้งใจทำให้ดีขึ้นเยอะกว่านี้ใช่ครับ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็ทุกคนอย่าชะล่าใจนะครับผม <laughs> ยังต้องโหวตอยู่นะครับขออนุญาตโหวตให้เบอร์ 3ด้วยนะครับผม
ดีมากครับเอา
วนนิดนึงเพราะว่าเกิดไม่ทัน แอบถามพี่ทีมงานแอบถามพวกพี่ๆเขาอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยลุคผมต้องร้องเพลงยังอะไรประมาณไหนมันเป็นเพลงที่เป็นผมเลยอ่ะแบบผมที่สนิทกับใครแล้วจะเป็นแบบนี้เลยอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนลองดูว่าชินจังที่เวอร์ชันที่สนิทแล้วหรือว่าเวอร์ชันที่กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะพูดด้วยมันเป็นยังไงฝากทุกคนรอเชียร์รอติดตามด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้เนาะแล้วก็ฝากเบอร์3ด้วยครับ
ได้ยินเสียงฉาบหรือว่าจังหวะกลองที่มันแรง มันก็เลยไปกระเด้งที่เสียง เพราะเราไม่ได้ซ้อมมา
อ่ะชินจังว่างลูกเป็นยังไงเพลงของเรา
ครับ ผมชอบเพลงนี้ครับรู้สึกว่าถ้าเกิดผมร้องนี่ทุกคนร้องตามได้แน่นอนเพลงนี้
ชัวร์
ชัวร์แน่นอนแล้วก็รู้จักแน่นอนแล้วก็ทุกคน
รู้จัก
ใช่รู้จัก
อับดุล นะโอเคแล้วเพลงนี้เราก็ชอบไหม
ใช่ เพลงนี้ชอบมากครับ
โอเค
หวังทุกคนจะชอบนะครับ
นี่มา
ชินจังครับ
น้องชินจัง
ครับ
เพราะว่าชินจังเองเนี่ยได้คะแนนมาอันดับหนึ่งเลย 2 อาทิตย์แล้วเป็นไงครับ
ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ <laughs> ตกใจตื่นเต้นแล้วแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งแรงโหวตแรงเชียร์มาให้นะครับเป็นพลังมากๆเลยครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่นะ
ผมไม่จะก่อน
ขอหอมไหมได้ปะ
ตัง
ของผมเป็นความมั่นใจครับเรื่องอย่างอื่นที่ทำบนเวทีมันโอเคแล้วแต่ว่าเพิ่มแค่ความมั่นใจขึ้นมาให้มันโอเคขึ้นมามากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่ ครับ
ครับผม <laughs> เพิ่มความมั่นใจเนาะ
ใช่ ผมนอนเตียงด้านล่างครับเนี่ยเตียงนี้ พี่เจมส์นอนเตียงตรงนี้ครับข้างบน เขามีตุ๊กตานะดูลูกเขาเป็นคนขรึมๆนะแต่ตุ๊กตาเขาเต็มเลยนะดูดิผมไม่มีผมมีนี่ผมจะโชว์ นี่ของผมเองแฟนคลับให้ครับแต่ผมไม่กล้าแกะใช้อะมันสวย <laughs> ผมก็เลยไม่กล้าแกะออกมาใช้เขาไม่มีอะไรเลยนะจริงๆอ่ะก็เพราะว่ากลับห้องมา ก็ไม่ได้ทำอะไรก็นอนใช่ครับทิ้งตัวนอนอาบน้ำนอนอย่างเดียว
ชินจังครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนวันบันเทิงครับ พวกเรา 5 คนสุดท้ายจากรายการ The Star ค้นฟ้าคอดาว 2022
ไม่ค่อยแบบได้คุยกันเท่าไหร่แบบหลายๆคนก็ยังไม่ค่อยเปิดขนาดนี้ใช่
เออ
แบ็คสุด
เอ้าแต่นี่เขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะแบบเล่นมุกแบบจังหวะผิดไปหมด
แล้วมันก็จะจางค่ะ
ใช่
ถ้าให้คิดก็ทุกคนน่าจะบอกว่าเป็นชินจังครับแต่จริงๆแล้วเป็นใครครับ
ไม่รู้ใครอ่ะ
น้องนี่
ตลอดเวลา
เขานอนได้ตลอดเวลาคือแบบเหมือนตอนที่เขาให้เป็น class acting อ่ะแบบ relax แบบ
นอนทำสมาธิ แต่นี่คือเข้าถึงสมาธิจ้ะ
โอ้โหเสียงดีได้ข่าวว่าซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะคะเอาชินจังครับ เฮ้ยชินจัง พี่เห็นนะ ตอนซ้อมอ่ะทำไมคุณครูเขาให้เรา sit up ไปด้วยร้องไปด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้นี้สู้ชีวิตกับเพลงทักครับมากนะเป็นเพลงทักครับที่สู้ชีวิตมาก เพราะว่าพยายามที่จะทำให้ออกมาให้ดีแล้วก็สนุกมากทุกคนต้อง warm ขามานะ ไม่งั้นขาอักเสบนะ เพราะว่าผมขาอักเสบไปแล้วทุกคนจะเห็นว่าเพลงทักครับที่ขาอักเสบเป็นยังไง มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ครับเป็นทักครับที่ทุกคนไม่น่าจะเคยเห็นทักครับแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนะฮะนี่ ก็ฝากให้กำลังใจฝากโหวตให้ชินจังด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากมาดูเนาะฝากมาดูชินจังด้วยวันอาทิตย์นี้ครับผม
เบอร์
เบอร์ 3ครับ
เอออ่ะ
แต่ขอแบบเผ็ดและไม่เผ็ดอย่างละหนึ่งจาน
วันนี้ได้กินต้มจืดเนาะ
เริ่มไปแล้ว
นี่กิน5 คนนะ
5 คน 5 คน เออ สองถ้วยสองถ้วยสองถ้วย
หมูต้องอย่างนี้ด้วยนะ
ไม่หมดไม่หมดอีกถ้วยหนึ่งอีกถ้วยหนึ่ง
ระวังไม่นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย คนพี่มัน
ระวัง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 
ใคร
ไม่ตักให้ มันไม่เค็มมันไม่ค่อยหวาน มัน ไม่ค่อยเปรี้ยว มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
โอเคปูใหญ่เหมือนกัน
ปูใหญ่แต่จบจางนิดนึงจบจางนิดนึงใส่น้ำมัน
กินได้นะ กินได้
แต่ไม่กินดีกว่า
แต่ไม่กิน
แต่อร่อยอร่อยอร่อยกินได้กินได้
กันเพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเพื่อนเป็นสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกว่า รัก เธอ
ก็ท้าทายกว่าเดิมครับก็ ต้องตั้งใจกว่าเดิมแล้วก็ฝึกซ้อมเยอะกว่าเดิมมันก็ ไม่ได้ยากเกินความสามารถเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนผมมีภูมิคุ้มกันตอนที่เปลี่ยนเพลงแล้วอะแล้วผมต้องจำเนื้อเพลงให้ได้ภายใน2วันอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำได้
มีใครอยู่ข้างกันสัญญากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกันแต่แล้ว I need somebody love อยากขอสักคนเพียง
มันจะมี moment หนึ่งที่เราแบบเดินเข้าลิฟต์ในบ้านเดอะสตาร์ แล้ว วันแรกๆอะมันคือแบบ8คนเต็มลิฟต์อะ8คนเต็มลิฟต์เลยอะแล้วตอนนี้มันเหลือแค่แบบ4คนยืนกันอย่างเงี้ยบนลิฟต์อะ แล้วก็มองหน้ากัน
สวัสดีทุกคน
แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจับจาก ตามหมายเลขผู้แข่งขันแล้วกันเนาะ
แซมพี่แซมครับ
โอ้ยเสียงดูผิดหวังเลยนะ
มันซอโซ่ยังไงนะ
พอแล้ว เม็ดมะขามแหละ
อุ้ยละลายน่ารักเลยอ่ะ
ตอนแรกจะเป็นของผู้หญิงมาแต่ไม่น่าได้
อ่ะดิ
แล้วมี2ตัว
ก็พอดีเลยเนี่ยพี่ก็เดินโชว์ไข่เจียวไปเลยเนี่ยไข่เจียว
ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับ
เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับเราอยู่ที่เขาใหญ่สถานที่ลับของเราเองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานที่ลับแล
ใช่เขาใหญ่
เขาใหญ่เขาใหญ่ใช่
ครั้งแรกที่เราได้ออกมานอนนอกสถานที่ตั้งแต่เข้าบ้านมา
ใช่ ก็คือแบบเที่ยว
ถ้าไม่นับที่ตึก GMM
ก็ อันนั้นคือไกลสุดแล้วนะอันนั้นคือไกลสุดแล้ว
ก็ที่เคเบาร์นี่แหละที่เราปักหลักกันอยู่
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เราก็มาพักผ่อนหย่อนใจ
ช่วงแห่งการฝึกซ้อมช่วงปีใหม่เราก็แบบ relax นิดนึง
ใช่เป็นช่วงปีใหม่ให้เรามีเวลาพักผ่อนนิดนึงแล้วก็มีมาฝึกนอกสถานที่นิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเปิดหูเปิดตาเพื่อแบบมาพักผ่อนที่แบบต่างสถานที่บ้างก็อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ก็ มันมีทั้งหมด2เพลงเลยเป็นโจทย์ของเพลง
รุ่นพี่
แล้วก็กรรมการเพราะว่ามันเป็น2เพลงที่ยากขึ้นแต่ว่าสนุกมากขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
สวัสดีปีใหม่นะครับ
แล้วสำหรับน้องชินจัง <laughs> น้องชินจังไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยช่วงปีใหม่อยู่กับเพื่อนๆและอยู่กับการซ้อมอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะ
ก็ปกติไม่ค่อยได้อยู่อยู่แล้ว ไปเขาดาวคนเดียวไม่ใช่
โอ้โหดูน่าสงสาร
แต่ว่าปีนี้ก็ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่าอากาศมันหนาวมันรู้สึกว่าก็เหมือนบ้านอยู่นะฮะแต่ว่าก็ได้อยู่กับทุกๆคนด้วย ครับรู้สึกเงียบๆไงไม่รู้ครับ
วังเวงเหรอรู้สึกวังเวง
เออ
อ๋อโอเค
มันไม่มีอะไรบอกเฉยๆว่าอยู่กับทุกคนก็สนุกดีครับ
ค่ะชินจังเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆเราอยู่มาประมาณ4 อาทิตย์แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกมั่นแล้วรู้สึกว่าทำได้แล้วรู้สึกเก่ง
มั่นแล้วเนาะเรามั่นแล้วนะ
มั่นแล้วรู้สึกว่าต้องทำได้ครับรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ย2เพลงเราต้องทำให้ได้แล้วต้องทำให้ดีกว่าเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี้โหวตหน่อยดีกว่านะคะอ่ะชูหน่อยใครหมายเลขอะไรบ้างชูหน่อยอ่ะพี่ถือไมค์ให้มานี่อ่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมขารักใครเชียร์ใครนะคะ5ช่องทางการโหวตนะคะคุณโหวตได้
ขอแสดงความยินดีกับ ชินจังครับ
I need somebody หรือข้างหน้า Love ไม่ต้องยกขาสูงไม่ต้องยกขาสูง Love I need somebody ไม่ใช่ some ใช่ some ก้าวขาซ้ายเลย somebody love
ตอนนี้ ผมเอาจริงๆแล้วเรื่องความกังวลไม่รู้ว่าตัวเองกังวลอะไรมันน่าจะดีได้กว่านี้เพราะว่าเมื่อกี้ก็รู้สึกแหละว่ามันยังไม่สุดจริงๆสำหรับผมอะไรเงี้ยมันดีได้กว่านั้นใช่ฮะ ใช่มันยังดีที่ยังรู้ตัวเองว่า ตัวเองยังไม่สุดอะไร เอาจริงๆผมไม่ได้หวังเลยตั้งแต่แรกที่เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยการที่มันอยู่เป็นนานๆแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีความสามารถขึ้นเริ่มพัฒนาขึ้นอ่ะมันก็เริ่มหวังว่า แบบเราอาจจะทำได้ก็ได้นะ the star อะไรเงี้ย
คนต่อไปค่ะชินจังหมายเลข3นะคะกับเพลง I Need Somebody ของพี่บี้แล้วก็เพลงเพื่อนสนิทของพี่ดาแอนโดรฟินอ่ะโชว์ของชินจังจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันก่อนค่ะ
ไปดู
อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บเอาไว้คิดถึงกันเก็บเอาไว้คิดถึงกัน ที่บังอยู่ตั้งนา และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลงตาเธออยู่เรื่อยไป
นี่คือโชว์ของชินจังเป็นยังไงบ้างคะ คุณครูเขาคอมเมนต์อะไรเราบ้าง
อ๋อสำหรับเพลงเพื่อนสนิทผมว่ามันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกใช่มันต้องขยายความรู้สึกให้ทุกคนได้เห็นชัดกว่าเดิมอะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันดูเศร้าไป
อ๋อมันเศร้าไปหรอ
ใช่ฮะมันดูเศร้าไปแล้วด้วยความที่เพื่อนสนิทแล้วผมแบบเป็นคนที่ผมไม่ค่อยพูดอยู่แล้วมันก็เลยดูเศร้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็น inner ความในใจที่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
อุ้ย เอาเพลง I Need Somebody นะฮะ <laughs> เพลง I Need Somebody ก็จะเป็นเรื่องของเพิ่มเสน่ห์กว่าเดิมให้มันมากกว่าเดิมเฉยๆฮะใช่ที่เหลือก็น่าจะโอเคแล้ว
เออ อันนี้ให้กำลังใจตัวเองด้วยเนาะ
ฮะ
สู้ๆนะ ดีใจ แล้วก็ happy กับทุกคนมาก ๆ เลยจริงๆ รู้สึกว่าทุกคนแบบเก่งมาก แล้วก็เหมาะสมมาก อย่าเดาตัวเองเด็ดขาด